ในโอกาสที่ได้มา เยี่ยมวัด atammaยตาราม นคร seattle ในมหากุศล ทอด ผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งในปีนี้นับว่าเป็นวาระพิเศษสำหรับวัด atammaยตารามที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐินมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาณที่นี้ และก็ได้มาเห็นการพัฒนาวัด ได้ พัฒนาจำนวนคนที่เข้าวัด ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นไปในทางที่ น่าปลื้มใจน่าดีใจ เพราะว่าหนึ่งเสนาสนะ สำหรับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ก็ได้พร้อมในบางส่วน ซึ่งถือว่า 95% ขึ้นไปแล้ว และอันที่สองสำหรับความตั้งใจ ของพระสงฆ์โดยมีท่านพระครู สิทธิธรรมวิเทศเป็นหัวหน้าก็ได้ตั้งใจในการเผยแผ่ คำสอนของพระพุทธเจ้าตามแนวทางของ หลวงพ่อพุทธทาสและพระเดชพระคุณ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ซึ่งถือว่าเป็นแม่แบบของการเผยแผ่ โดยเฉพาะในโครงการที่ท่านพระครูเจ้าวาดท่านได้ตั้งใจและก็ได้ทำมาโดยตลอดนั้นคือโครงการ แจกหนังสือธรรมะ ซึ่งพวกเราถือว่าใครก็แล้วตามที่ได้เห็นธรรมผู้นั้นเชื่อว่าได้เห็นพระพุทธเจ้าได้พบพระพุทธเจ้าโดยตรง เพราะว่าชีวิตของเราจริงๆแล้ว ก็คือธรรมะนั่นเอง โดยพวกเราโดยมากก็มักจะเพียงแต่ว่าคิดว่าได้ทำบุญแบบนั้นแบบนี้ได้บุญได้กุศลซึ่งก็เป็นจริงส่วนหนึ่งแต่การเข้าใจธรรมะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในฐานะชาวพุทธทั้งหลาย ฉะนั้นโครงการที่ท่านพระครูเจ้าวาดได้ทำจึงถือว่าเป็นโครงการที่น่าอนุโมทนาและน่าสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในบรรดาวัดต่างๆที่พวกเรามีอยู่ ด้วยอาศัย เหตุที่เสนาสนะของพวกเราไม่อำนวยแต่ท่านพระครูท่านสามารถ ที่จะจัดห้องสมุด ทั้ง ภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ สำหรับผู้ที่สนใจและก็สังคมต่างๆที่ต้องการท่านสามารถที่จะแจกจ่ายได้ฉะนั้นจึงถือว่าเป็นการ ให้ สิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการเป็นการเผยแผ่ที่เป็นหัวใจของการเผยแผ่พุทธศาสนาในอเมริกาและก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันอย่างยิ่งก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทานัง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเชื่อว่าเป็นการให้ที่ประเสริฐที่สุดฉะนั้นในกุศลโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ตั้งใจ ศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าขอทุกท่านได้เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังตั้งใจจงทุกประการอนุโมทนาเจนพร